สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนทดสอบคีย์บอร์ดและเมาส์ ซึ่งวิธีการที่เรากำลังจะสอนนี้ก็จะทำให้การทดสอบคีย์บอร์ดและเมาส์ของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรม Keyboard Test ก่อนทดสอบเราต้องต่อพ่วงอุปกรณ์ทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม Keyboard Test ขึ้นมา หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับคีย์บอร์ดของเราเลยครับ จากนั้นให้เราลองกดลงบนคีย์บอร์ดของเราดูครับ หากปุ่มไหนใช้ได้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ ลองกดไปให้ครบทุกปุ่มเลยนะครับ หากปุ่มไหนใช้ไม่ได้มันก็จะไม่ขึ้นเป็นสีเขียวครับ ต่อไปเรามาทดสอบเมาส์กันนะครับ สังเกตบนจอขวามือจะมีรูปคล้ายๆเมาส์อยู่ครับ ให้เราลองคลิกซ้ายขวาที่เมาส์ของเรา หากใช้ได้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเหมือนคีย์บอร์ดครับ และนี่ก็เป็นวิธีการทดสอบคีย์บอร์ดและเมาส์แบบง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม Keyboard Test สำหรับวิดีโอนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ